สวัสดีค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างใบแรกของพวกคุณได้เก้าดาบ The Chariot Page of Wands แปดไม้เท้า Eight of Swords เก้าเหรียญ สิบเหรียญ Page of Cups Strength แล้วก็ Temperance นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สามารถเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะคะ แต่ว่าทำอะไรเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้น แล้วก็พวกคุณจะสามารถเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาทดสอบเราได้ ในเดือนนี้สามารถที่จะทำงานใหญ่ๆ หรือว่างานยากๆได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่กำลังคิดริเริ่มที่จะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ สามารถที่จะลงมือทำได้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดพวกคุณมีการได้เริ่มต้นหรือว่าบุกเบิกจะทำอะไรก็ตามแต่นะ ผลลัพธ์มันจะออกมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะสามารถทำแล้วประสบความสำเร็จได้ด้วย แล้วก็ดูว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะคะ แต่ในเดือนนี้อย่าวิตกกังวลกับอะไรมากจนเกินไปนะ ดูว่าถ้าเกิดใครที่ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าอาจจะไม่กล้าหรือว่าอาจจะกังวลในเรื่องใดอยู่ก็ตามแต่ ในเดือนนี้ขอให้เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองนะคะ พวกคุณเป็นคนเก่งมากพอที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้นะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าใน เรื่องของการงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง เดือนนี้อาจจะ มีคนพูดจาทำร้ายจิตใจหรือว่า อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่มันอาจจะเข้ามาได้บ้างนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่จะมีปัญหาเข้ามาทดสอบเรานะ แต่ว่าพวกคุณไม่ต้องไปใส่ใจกับ คำพูดของใครมากมายนักนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆหาทางแก้ไขไปทีละเปราะนะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นในส่วนที่พวกเขาทำไม่ได้ด้วยนะคะ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องขัดแย้ง หรือว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกับหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้น่ะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะ หรือว่าในเรื่องของอารมณ์ของตัวเราเองนะคะ พวกคุณจะค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วก็ใจร้อนมากเป็นพิเศษนะ แล้วก็ในที่ทำงานเนี่ยอาจจะ มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก หรือว่าอาจจะค่อนข้าง toxic อยู่พอสมควรนะ ในเดือนนี้ถ้าเกิดใจเย็นได้เนี่ยแนะนำให้ใจเย็นนะคะ หลีกเลี่ยงการปะทะ หรือว่าการขัดแย้งต่างๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเดือนนี้ถ้าใครที่กำลังแย่ๆอยู่นะ หรือว่าก่อนหน้านี้มัน ค่อนข้างที่จะติดขัด หรือว่ามีเรื่องใดที่เราไม่สบายใจนะคะ ในเดือนนี้มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ พวกคุณจะสามารถรับมือแล้วก็ control สถานการณ์ต่างๆได้นะ โดยเฉพาะงานที่มันเป็นงานใหญ่งานยากหรือว่างานที่มันสำคัญสำคัญเนี่ย ในเดือนนี้จะเอาอยู่นะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ ในบางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีความวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าพวกคุณจะสามารถหมุนเงินได้ทันนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยในบางคนเนี่ยอาจจะมีคนพาไปเลี้ยงหรือว่าได้กินของอร่อยๆนะคะ หรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นไปได้นะ ยังไงก็ตามนะคะ มองว่าในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ จากที่เคยวิตกกังวล ในสิ่งที่มันเป็นมาก่อนหน้านะคะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะสามารถหาทางแก้หาทางออกผ่านพ้นไปได้ แล้วก็มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยนะ ดูว่ายังไงก็ตามพวกคุณสามารถที่จะ รับมือกับมันได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังคิดที่จะริเริ่มทำอะไรอยู่ก็ตามแต่นะคะ ถ้าเกิดจะต้องใช้เงินเนี่ย ถ้าพวกคุณมีแผนการที่ดีรองรับแล้ว คิดอ่านอย่างรอบคอบแล้ว ในเดือนนี้สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้ด้วยนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของการเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะค่อนข้าง มีความวุ่นวายนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลัน โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนเข้ามาหลอกเข้ามาโกง หรือว่าคนหยิบยืมแล้วไม่คืนนะคะ ในเดือนนี้อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินมันค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าจะใช้จ่ายไปกับสิ่งที่มันจำเป็นเนี่ยพวกคุณสามารถใช้จ่ายได้นะคะ จะสามารถหมุนเงินได้ทันนะ แต่ถ้าจะใช้จ่ายไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยหรือว่าที่มันค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายนะอาจจะต้องคิด ให้ดีก่อนนะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันโดยที่เรายังไม่ได้เตรียมการ เอาไว้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนเข้ามาชักชวนไปทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าเกิดเราดูแล้วว่ามันไม่น่าไว้ใจน่ะ ให้ปฏิเสธไปได้เลยนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด ในเดือนนี้เนี่ยอารมณ์จะค่อนข้างขึ้นลงได้ง่ายมากเป็นพิเศษนะ พยายาม balance ในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย ในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะ แต่ก็ให้ระมัดระวังความใจร้อนนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ สำคัญเลยก็คืออย่าคิดมากจนเกินไปนะ แล้วก็อย่าฝืนนะคะ ถ้าเกิดเหนื่อยต้องพักนะ ถ้าเกิดฝืนเนี่ยดูว่ามันอาจจะเป็นหนักหรือว่ามันอาจจะไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ถ้าพวกคุณต่อสู้แล้วจะได้รับชัยชนะนะคะ สิ่งต่างๆที่ทำอยู่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเดือนนี้สามารถที่จะคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ แล้วก็มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้น สามารถที่จะทำงานใหญ่ๆยากๆได้นะ แล้วก็ดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นด้วยนะคะ